เราก็รู้แล้วว่าพักร้าวมันต้องทำได้อย่างดีควบคุมการเข้าออกคนอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่ในบางครั้งคราวมันหย่อนยานลงไปมากเพราะเห็นว่าไม่ค่อยจะมีเรื่องโรคขึ้นมาตอนนี้
สวัสดีครับผมผมนายสัตวแพทย์สุภัสกลจรัสไพบูลย์หรือหมอพีทนะครับผมทีมวิชาการสัตว์ปีก ไอ แท็ก บริษัท VetProducts นะครับผมวันนี้เรามาออกนอกสถานที่กันนะครับผมโดยมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะครับผมเพื่อจะมาพบกับผู้เชี่ยวชาญสาขาต่างๆที่จะมาช่วยแนะนำแนวทางในการแก้ไขปัญหาเรื่องโรคต่างๆงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกับทางอาจารย์กันครับผม วันนี้เรามีประเด็นจะมาคุยกันในเรื่องของการจัดการอย่างไรไม่ให้มีปัญหา New Castle มากวนใจภายในฟาร์มซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดรทวีศักดิ์ส่งเสริมนะครับผมอาจารย์คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับผมสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับทุกท่านครับหมอพีทมีอะไรเหรอครับมีคำถามไหมเอาเลยครับ
วันนี้ครับผมอาจารย์ก่อนอื่นผมขอ พูดถึงความสำคัญของโรคปัญหา New Castle ที่มีผลต่ออุตสาหกรรมในเรื่องของการเลี้ยงไก่ไก่เนื้อไก่ไข่
ทุกทุกคนจะต้องเข้าใจอย่างหนึ่งก็ว่าในปัจจุบันเนี่ยการเลี้ยงไก่เราเลี้ยงแบบหนาแน่นหรือที่เรียกว่า intensive farming นะครับบางทีไก่ไข่เนี่ยโรงเรือนนึงก็โอ้โหหลายแสนนะครับอย่างไก่เนื้อเนี่ยโรงเรือนละหมื่นตัวนี่อยู่ไม่ได้แล้วนะครับต้องเลี้ยงหลายหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นอย่างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เรา หนาแน่นปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วเราก็บอกว่าในโลกของ New Castle เนี่ยมันจำเป็นต้องให้วัคซีนเนี่ยปัจจัยหลักสำคัญที่สุดเลยก็คือว่าในระบบป้องกันโรคของเราเนี่ยแล้วก็การให้วัคซีนมันต้องสอดคล้องกันหมายความว่าไงหมายความว่าถ้าเราให้วัคซีนดีๆหมายถึงไก่ทุกตัวได้สม่ำเสมอกันทั้งฝูงเนี่ยนะครับให้ได้มากที่สุดเนี่ยก็ภูมิคุ้มกันมันก็จะดีนะฮะแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับการจัดการของฟาร์มด้วยระบบการป้องกันโรคเป็นตัวที่ชี้วัดที่สำคัญมากซึ่งไม่สามารถจะเปรียบเทียบกันได้ว่าระบบการป้องกันโรคของฟาร์มนี้จะดีกว่าฟาร์มนั้นหรือไม่อย่างไรตราบใดที่โรคยังไม่มาถึงนะครับถ้าโรคมันมาถึงก็จะบอกได้เลยว่าการจัดการฟาร์มของเราเป็นยังไงทีนี้หมอพีทถามว่ามันเป็นยังไงก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าประเด็น point ของเราก็คือว่ามันมีปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้างซึ่งเมื่อกี้บอกว่าเราเลี้ยงไก่หนาแน่นเพราะว่าเป็นระบบอุตสาหกรรมแต่ปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยคือการเตรียมโรงเรือนการให้วัคซีนนะครับเอาพูดถึงไก่เนื้อก่อนเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเราจะมีเวลาพักร้าวประมาณสามอาทิตย์โดยทั่วไปจับไก่เสร็จหมดแล้วจนทั้งเรียกว่า down time period อย่างเงี้ยวันแรกอะที่ว่าของเอาอุปกรณ์อะไรออกไปหนึ่งแต่แต่ปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่าการเลี้ยงมาหนาแน่นแล้วถี่เนี่ยเราจะพบว่าบางครั้งเนี่ยพักโรงเรือนไม่ได้ทำไม่ได้สามอาทิตย์เพราะว่า
อืม
ตารางเวลาที่ลงลูกไก่เนี่ยมันมันมันจะต้องต่อเนื่องกันไป
ครับผม
ประเด็นก็คือว่าเราให้วัคซีนไม่ดีหรือว่าไม่ไม่ไม่สม่ำเสมอกันบางตัวได้บางตัวไม่ได้นะครับ
ครับผม
มันก็จะเป็นเหตุให้ ไก่เนื้อเนี่ยมันก็จะวนเวียนอย่างนี้เรื่อยไปแล้วในพื้นที่ที่เลี้ยงกันหลายหลายโรงเรือนหลายหลายหลายฟาร์มเนี่ยมันก็จะ
อืม
circulate กันไปอย่างนี้คือหมุนเวียนกันไปแบบนี้เรื่อยนะไป
ครับผม
ทางคนบ้างไปรถส่งอาหารบ้างคนเข้าไปหรือแม้กระทั่งนกอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเข้าไปในโรงเรือนเข้าไปอย่างเงี้ยมันมันก็มีได้พอยหรือว่าจุดที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าแต่ละฟาร์มเนี่ยมักจะไม่รู้เลยว่าฟาร์มของตัวเองเนี่ยมีจุดเสี่ยงอะไรบ้างมีปัจจัยเสี่ยงอะไรที่ทำให้เกิดโรคนี้ได้ไม่ใช่เพียงแต่เพราะ
อืม ครับ
นิวคาสเซิลนะครับแม้แต่ไข้หวัดนกก็ตามคือแต่ละฟาร์มไม่รู้ว่าปัจจัยเสี่ยงของตัวเองคืออะไรแล้วก็ไม่ได้พยายามที่จะกำจัดปัจจัยเสี่ยงนั้นลงเช่นเราก็รู้แล้วว่าพักล้างมันต้องทำได้อย่างดีควบคุมการเข้าออกคนอาบน้ำอย่างนี้นะครับคนอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่ในบางครั้งคราวมันหย่อนยานลงไปมากเพราะเห็นว่าไม่ค่อยจะมีเรื่องโรคขึ้นมาตอนนี้เสร็จแล้วก็วินัยหย่อนยานเข้าไปปุ๊บโรคก็เกิดพอดีนะครับแล้วแล้วหมอสังเกตดีๆนะครับในไก่เนื้อเนี่ยนิวคาสเซิลไม่ได้ตายร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม อืม ครับอาจารย์ อื
แล้วก็อาจจะไม่ติดเชื้อร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งๆที่ฝูงไก่เนี่ยมาจากพ่อแม่พันธุ์ฝูงเดียวกันด้วยซ้ำด้วยซ้ำ
ม ครับอาจารย์
นะครับ อันนี้เป็นจุดที่บอกให้เห็นว่าบางตัวมีภูมิบางตัวไม่มีภูมิหลายต่อหลายครั้งก็พิสูจน์ได้หลายครั้งแล้วว่าในขณะที่แสดงอาการเนี่ยในร่างกายในเลือดเนี่ยไม่มีภูมิคุ้มกันเลย
ครับอาจารย์
ไม่มีภูมิคุ้มกันอย่างเดียวไม่พอมีไวรัสอยู่ในกระแสเลือดกำลังปล่อยไวรัสออกมาจากร่างกายด้วยซ้ำมันชี้ให้เห็นอย่างว่าในเรื่องของการให้วัคซีนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากคือเรามีวัคซีนเนี่ยเพื่อไว้สำหรับควบคุมป้องกันโรคนะครับแต่ถ้าไก่เนี่ยได้รับวัคซีนที่ไม่ดีเนี่ย
อืม สำคัญมาก
หรือไม่สม่ำเสมอกันอ่ะบางตัวได้บางตัวไม่ได้บางตัวได้ก็สร้างภูมิคุ้มกันต่อต้านได้บางตัวไม่ได้ก็อยู่อย่างนั้น
ครับอาจารย์
นะครับ ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าฟาร์มของเราไม่มีโรคเข้าหรือการจัดการป้องกันโรคดีนะที่ว่า biosecurity bio เราดีเนี่ย
อืม
ยังไงยังไงมันก็ไม่เกิดโรคนะครับ
ครับผม
แต่ว่าเราจะหาฟาร์มแบบนั้นนะค่อนข้างยากมากเพราะเราไม่รู้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกคนส่วนใหญ่จะไม่รู้ว่าจุดอ่อนของฟาร์มตัวเองเป็นอะไร
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดก็คือพยายามที่จะให้ไก่ได้รับวัคซีนให้สม่ำเสมอกันนะครับ
อืม
มันไม่สำคัญว่าคุณจะสเปรย์คุณจะละลายน้ำหรือคุณจะหยอดตาหรือหยอดจมูกอะไรก็แล้วแต่
ครับอาจารย์
ขอแต่เพียงว่าให้ได้รับวัคซีนเนี่ยสม่ำเสมอกันอันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะเราไม่สามารถการันตี
ไก่ได้รับทุกตัวครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ว่าระบบไบโอของเราระบบป้องกันของเรามันจะดีเลิศมากนะครับ
ครับผมอาจารย์
แล้วผมจะบอกให้ว่าจากประสบการณ์ที่ผมทำมาเนี่ยปัญหามันอยู่ที่ไก่เลยทั้งหมดแต่ปัญหาที่คนหมดเลย
<laughs> ครับอาจารย์เพราะส่วนใหญ่แล้วคนก็จะเป็นคนที่ทำไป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 บัติหน้างานที่มีปัญหาตรงนั้น
ใช่เพราะว่าเราขนาดว่าฟาร์มเนี่ยมีมีแผนงานมีโปรโตคอลหรือว่าขั้นตอนการทำงานนะ
ครับอาจารย์
ขั้นตอนการเลี้ยงไก่การเตรียมตัวเนี่ยคือคือก็อ่านเห็นอยู่กันทุกวันนะ
อือฮึ
แต่เวลาทำจริงไม่ทำ
ครับผม
เพราะวินัยของคนในฟาร์มเนี่ยสำคัญมาก
อาจารย์ครับผมแล้วคราวนี้เราจะสามารถตรวจสอบได้ไงว่าประสิทธิภาพการทำวัคซีนที่ฟาร์มเนี่ยที่เกษตรกรทำเนี่ยมันทำแล้วมีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคจริงๆครับผม
นะครับ อันนี้เป็นคำถามที่ดีมาก คือคืออย่างนี้นะครับ การที่เราหลายๆคนก็อาจจะตอบว่าเป็นการตรวจระดับภูมิคุ้มกันอันนั้นมันสายเกินไปหมอพีทเพราะอะไรรู้ไหม
อืม ครับอาจารย์
เพราะว่าเราต้องรออีกสักระยะหนึ่งอย่างน้อยก็สองอาทิตย์สิบวันเพื่อจะตรวจว่าภูมิขึ้นหรือไม่ขึ้นยังไงแต่นั้นน่ะถ้าระหว่างที่รอเนี่ยโรคเข้าแล้วเนี่ยระบบไบโอของเราไม่ดีเนี่ยคือมันไม่เหลืออะไรเลยนะครับ
อือฮึ ครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นเราเนี่ยจะต้องตั้งใจในระหว่างที่ให้วัคซีนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการฉีดสเปรย์หรือละลายน้ำเนี่ยต้องตั้งใจที่จะให้วัคซีนนะครับ
อือฮึ
ยกตัวอย่างเช่นเราก็บอกว่าถ้าละลายน้ำก็ควรให้เสร็จภายในหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็
ครับอาจารย์
แล้วการอดน้ำก็ขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมว่าอุณหภูมิร้อนก็ต้องอดน้ำสั้นหน่อย
อือฮึ
นะฮะ ระหว่างนั้นเตรียมวัคซีนคุณภาพของน้ำอะไรมาพร้อมหมดพอวัคซีนหมดปุ๊บเราตุ่มมาร้อยตัวเนี่ยต้องเจอปากติดสีเนี่ยนะครับอย่างน้อยเก้าสิบตัวนะครับเนี่ยซึ่งซึ่งเรื่องแบบนี้ปฏิบัติกันมากน้อยแค่ไหนในสูงคือเราต้องมอนิเตอร์หรือติดตามหรือเช็คเนี่ย
อืม
real time ณขนาดนั้นเลย
อืม
ไม่ใช่ไปบอกว่าจะเจาะเลือด titer ดูมันไม่ใช่นะครับมันคนละประเด็นเพราะฉะนั้นเราต้องทำจากตรงนี้
มันไม่มันสายไปแล้วครับผม คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าถ้าเกิดเราต้องการดูว่าประสิทธิภาพดีไม่ดีก็คือเราให้ไปเน้นติดตามที่หน้างานเลยว่าไก่ได้รับวัคซีนจริงๆตามที่เราต้องการทุกตัวไม่ใช่ว่าเรามาดูผลในเรื่องของ titer อย่างเดียว
ใช่มันมีวิธีการ ใช่มันมีวิธีการตรวจนะครับไม่ว่าจะสเปรย์ยาคุณก็จะเห็นสีเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะใช้วิธีไหนในการให้วัคซีนเนี่ยหมายความว่าคุณก็ควรจะศึกษาให้ดีว่าปัจจัยในการให้วัคซีนแต่ละชนิดแต่ละวิธีการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสเปรย์ละลายน้ำหรือหยอดตาเนี่ยคุณพร้อมไหมอุปกรณ์คุณพร้อมไหมอุปกรณ์พร้อมของแต่คนไม่พร้อมเช่นคนไม่มี experience หรือว่าไม่มีประสบการณ์ในการพ่นสเปรย์วัคซีนอย่างเงี้ยยังไงก็ก็ไก่ได้บ้างไม่ได้บ้าง
อืม ครับอาจารย์
นะครับถึงแม้ว่าสายพันธุ์ของเชื้อนิวคาสเซิลเนี่ยมันก็จะมีใหม่ๆเช่น genotype เจ็ด genotype แปด genotype เจ็ด อะไร A B C แต่ผมก็จะขอบอกว่ามันไม่ได้ตายทั้งหมดนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเพราะว่าเป็นถ้าไม่ใช่พวกนี้ไม่ใช่ใช้วัคซีนจะเป็น จี เจ็ด จี แปด มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่ามันก็ยังกระตุ้นได้เพราะว่ามันก็มีซีโรไทป์เดียว
ก็แสดงว่าวัคซีนยังไงก็ป้องกันโรคได้อยู่แล้วแต่ว่าขอให้ได้รับจริงๆเท่านั้นเอง
ใช่ขอให้คือขอให้ไก่ได้รับวัคซีนจริงๆเนี่ยเป็นเป็นอันนี้มากแต่คราวนี้ของเราเลี้ยงไก่หนาแน่นมากนะครับเรื่องนี้ในไก่เนื้อเนี่ยเราให้วัคซีนเนี่ยมันไม่ได้บ่อยครั้งเหมือนกับนิวคาสเซิล
ครับอาจารย์ ครับอาจารย์
แล้วส่วนใหญ่ปรากฏว่าอาจจะให้สเปรย์หรือว่าให้ละลายน้ำเนี่ย
ครับผม
เราต้องตรวจตาต้องมอนิเตอร์ว่าตรวจตาดูต้องคอยเช็คว่าคุณภาพน้ำเป็นยังไงวัคซีนเก็บดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมครับอาจารย์
แล้วก็ระบบ bio ของเราเนี่ยดีไหมคนอาบน้ำจริงหรือเปล่าเปลี่ยนเสื้อผ้าจริงหรือเปล่านะฮะมันก็ยังหลายต่อหลายครั้งก็คนก็ยังกลับไปบ้านแล้วก็ไปเล่นกับไก่หลังบ้านหรือไก่ชนก็ยังมีอยู่นะครับซึ่งอันเนี้ยมันต้องเป็นความเด็ดขาดของผู้จัดการฟาร์ม
ครับอาจารย์ ครับผม
นะครับแต่ว่าบางครั้งเด็ดขาดมากไปแรงงานก็ไม่มีคือเราเข้าใจแต่ว่า
<laughs> อันนี้ คนช่วงหายากอยู่ครับอาจารย์
เพราะ จริงๆเนี่ยวินัยเนี่ยสำคัญมากวินัยของการปฏิบัติงานเนี่ยสำคัญมากซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะหลีกเลี่ยงที่จะไม่พูดเพราะว่าถนอมน้ำใจกันแต่ถนอมน้ำใจกันแบบนี้ไม่ถูกต้องนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นในการที่เราให้วัคซีนเราต้องให้อย่างดีแล้วคนของเราเนี่ยมันต้องไม่ใช่มีความรู้อย่างเดียวนะต้องซื่อสัตย์แล้วก็ซื่อตรงแล้วก็ปฏิบัติขั้นตอนโปรโตคอลหรือขั้นตอนการทำงานเนี่ย
อืม แต่ว่าหลายคนก็คือขาดความเข้าใจในเรื่องของการทำวัคซีนคือไม่ให้ความสำคัญ
นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ขาดความเข้าใจเข้าใจแต่ว่าเขาเรียกว่าไม่ตั้งใจทำงานมากกว่าไม่ตั้งใจทำงานถามว่ารู้ไหมรู้หมดเลยต้องละลายอย่างนู้นต้องละลายอย่างนี้ต้องใช้น้ำขนาดเท่านี้น้ำเป็นกลาง
อืมครับอาจารย์ อืมครับ
พี เอช อยู่ หกจุดแปด ถึง เจ็ดจุดสี่ แล้วอุณหภูมิไม่เกิน ยี่สิบห้า องศาละลายวัคซีนทำอย่างนี้ใส่สีเข้าไป รู้หมดทุกอย่าง
ครับอาจารย์
แต่ถึงเวลาไม่ใส่ใจให้ทำแบบ การการให้วัคซีนเนี่ยเป็นงานที่ประณีตนะไม่ใช่สักแต่ว่าทำทำนะฮะ
ครับอาจารย์
นะครับเพราะว่าเราเนี่ยไม่สามารถจะการันตีหรือว่าให้ความเชื่อมั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับระบบป้องกันโรคของเราไม่มีใครกล้าหรอกครับว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะดี
ครับผม
นะครับ